ลงมาหนังตานะ ฉันก็คิดอยู่ว่าฉันจะไปทำศัลยกรรมตาสองชั้นดีไหมนะ เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งนะเงินไม่มี ว้าย แม่เอาอย่างมาฝากเลย นี่แม่ร้อยนะคะ ที่หนองคายพูดขึ้นมาแม่ร้อย เดี๋ยวเอาไปใส่หมายเลขตัวเองเดี๋ยวจะเก็บเงินไม่อยู่ นั่งรอแป๊บนึงนะ ให้ซอพูดจบก่อนนะคะโอ้ยคนสวย สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ทุกคนคะคลิปวันนี้นะคะ เป็นคลิปวันเดียวกันที่ซอไทย ไปรับน้องนะคะ ก็คือไปรับน้องนะคะ ก็คือวันนี้ซอไปรับน้องมาใช่ไหมคะ แล้วก็ตัดออกไปเป็นอีกซอ ลอยลงมาทำไมเนี่ย เฮ้ยซอยังพูดไม่จบเลย โอ้โหลอยไปแล้วค่ะทุกคน เอาใหม่ขอเริ่มใหม่เลยนะคะ ทุกคนอุปสรรคเยอะมากเลยค่ะ มีคนมาด้อมๆมองๆดูซอพูดอยู่นะคะทุกคนแบบโผล่หัวลับๆล่อๆทำตัวมีพิรุธอะค่ะ โอ้ย เอาใหม่นะคะ ทุกคนขอสวัสดีแล้วก็เล่าใหม่นะคะ นี้นะคะ ก็เป็นวันที่ซอไปรับน้องชายมาจากสนามบินใช่ไหมคะ รับมาเสร็จแล้วซอก็กะว่าซอจะตัดคลิปนะคะ ออกไปเป็นคลิปหนึ่งค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องราวที่เหลือในวันนี้นะคะ ก็จะตัดมาเป็นอีกคลิปหนึ่งค่ะ เพราะว่าถ้า เอาเรื่องราวทั้งหมดมารวมกันในคลิปเดียวนะคะ ประมาณ 40 นาทีถึง 50 นาทีนะคะ คนดูต้องดูนานมากๆเลยค่ะ ก็เลยโอเค จะตัดคลิปออกเป็นสองตอนนะคะ นั่นก็คือตอนแรกไปรับน้องเสือนะคะ ตอนที่2ก็คือจะพาทุกคนมาชมค่ะ นั่นก็คือตอนนี้แหละค่ะ จะพาทุกคนมาชมว่าวันนี้นะคะ บอกเลยแล้วกันค่ะทุกคน ก็คือวันนี้จะมีพี่เปิ้ลนาครนะคะ แล้วก็แม่จูนค่ะ ได้เดินทางมาเที่ยวเกาหลีนะคะ ก็เลยแวะมากินข้าวนะคะ ที่ร้านพวกเราซอก็เลยจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศนะคะ ทุกคนค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศในร้านด้วยกันนะคะ ทุกคน ทุกคนนี่ไงเจอแล้ว อ๋อเดี๋ยว ทุกคนนี่ไงซอเจอแล้วค่ะ แล้วคลิปเนี่ยกว่าจะเปิดคลิปเสร็จกว่าจะถ่ายได้ดูมีใบไม้ปลิวนั่นไง <laughs> มีคนมาด้ำๆมองๆแล้วก็มีแมวมาเฝ้าซอค่ะ เนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าบรรยากาศรอบๆตัวซอนะคะ มันมีอะไรบ้างนะคะ ในการเปิดกล้องหรือทำคลิปในแต่ละครั้ง <laughs> คนนี้ก็จะมาซุ่มมอง ส่วนคนนู้นก็จะแบบว่า มาคอยแบบว่าสอดส่องดูแลห่างๆค่ะ ใครเข้ามาเห็นหมดค่ะคนนี้ที่สุดเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ มันมีสัตว์อะไรอยู่ข้างล่างตรงนี้ หรือว่ามันเป็นไอ้แมวเป้า ไอ้แมวเป้าอยู่ข้างล่างใช่ไหม มันจะมาขโมยกินปลาทูของแม่จวน ใช่ไหมใช่แม่จวนหรือเปล่าเราเรียกถูกไหมไอ้แมวเป้า แกเข้ามาทำไมในบ้านของฉัน ไอ้แมวเป้าเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูไอ้แมวเป้าค่ะ ไอ้แมวเป้าอยู่ไหน
แรงใช่ไหม
อ้าวนี่ไงแมวเป้าเจอแล้ว
ไม่ตกใจเล่นเฉย
<laughs> แล้วดูหน้ารวย ไอ้แมวเป้าแกเข้ามาในบ้านของฉันละออกไปเลยนะไอ้แมวเป้าแกดูตาของฉันซะก่อน ตาของฉันมันช่างแบบว่าเศร้าเหลือเกินฉันหนังตาตกนะ ฉันเป็นแมวที่มีหนังตาตกนะ ดูดิตาของฉันมันตกลงมาหนังตานะ ฉันก็คิดอยู่ว่าฉันจะไปทำศัลยกรรมตาสองชั้นดีไหมนะเดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งนะเงินไม่มี ฉันลงมาแล้ว แป๊บหนึ่งฉันต้องลงไปถามแม่ฉันก่อนนะว่าแม่ฉันจะให้ไปทำศัลยกรรมตาสองชั้นหรือเปล่านะ นี่แม่ฉันก็คงจะไม่อนุญาตแน่เลยไอ้แมวเป้าไปไหนแล้ว วันนี้นะคะขายดีมากเลยค่ะลูกค้าเข้าตลอดเลยกระดูกไก่ก็ไม่เหลือนะคะทุกคนคุณตาคุณยายนะคะเอาหมดเลยค่ะกินเนื้อไก่หมดแล้วก็ให้ซอไปเอาถุงมาให้ด้วยนะคะเอามาใส่กระดูกไก่ ไปให้หมาแมวที่บ้านด้วยค่ะ
นี่ อ๋อ นี่แม่ย่า
สามีพี่ชิน
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ย่าแม่ย่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ชิน โอ้ เจอตัวจริงแล้ว พ่อปู พ่อปูสวัสดีครับโอ้
สวัสดีค่ะ
อ่า
ไก่ต้ม
อร่อยมาก
โอ้ไก่ต้มหมดค่ะ
สองกระทะ
อร่อย
ไก่
ค่ะ
มากเติมน้ำซุปไปสอง
สองตัว
ค่ะ
รอบ
ค่ะ
เนื้อหนึ่งแบบมาใหญ่ๆ
ค่ะ
หมู
หมูหนึ่งแบบมาใหญ่ๆพริกนี้อร่อยมากพี่รอโห
ค่ะ พริกดองแล้วก็ยำ
อันนี้อร่อยมาก
ค่ะพริกดองแล้วก็เอามายำอีกรอบนึง
และที่สำคัญนะกินอาหารจบนึกว่าจะมีขนมหวานอะไรอย่างอื่นมัน
ใช่อร่อยมาก นี้จบ
อันนี้เป็น
คือลูกพลับ
เลย
ลูกพลับค่ะ
มันคือลูกพลัม
ลูกพลับ
ลูก
แบบ
แห้งลูกคำ
คำ ลูกคำ
อร่อยมากเหมือนอินทผลัมอ่ะ
ลูกพลับตากแห้ง
ใช
มัน
อืม่
นวลมันนัวมันแบบ
หวานกำลังดี
มันเป็นขนมหวานปิดปากได้แบบสวยงามมากๆเลยแล้วก็เกิดมาไม่เคยกินนะ
อืม ค่ะ เอา อ๋อครั้งแรกใช่ไหมคะ
มีที่นี่ครั้งแรกเลยอ่ะ
เอ
อะไรนะชื่อร้านอะไรนะไม่ใช่
สะใภ้เกาหลี
ค่ะ
ชื่อร้านอะไรนะ
สะใภ้เกาหลี
ชอบช่อนกาดื้นค่ะ
อ่าพูดสิ
เจ้าแต่ดิ้น
<laughs>
ข สวัสดีช่องสะใภ้เกาหลีนะคะ
วันนี้มาทำอะไรที่นี่คะ
ทำอะไรปะ
วันนี้พอดีแม่จูนเขามาทำงานก็เป็นหนึ่งในสามของนักธุรกิจไทยนะฮะที่ทางการของเกาหลีเขา เชิญมาให้มาดูเกี่ยวกับธุรกิจความสวยความงามของเขา
ค่ะ
ทีนี้พอเราได้มีโอกาสมาแล้วสิ่งแรกที่คิดต่อเลยจูนบอกเดี๋ยวเราต้องมาทำงานที่นี่คิดต่อเฮ้ยจูน
หา
ขอได้ไหมขอไปหาสะใภ้เกาหลีสักครั้งหนึ่งในชีวิตได้ไหมเพราะเราเป็น
ใช่
FC ของเขา
ใช่ติดตามมาตลอด
ใช่ไหม
ค่ะดีใจหนูก็เป็น
ค่ะ
FC ที่ช่องเหมือนกัน
ใช่ก็ตกใจเหมือนกันเวลาทางนี้มาเม้นเราเราเม้นเขาเฮ้ยสะใภ้เกาหลีตามเราด้วยเราก็ตามเขาด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะซอตามตั้งแต่ซอยังไม่ทำ YouTube
อื
ค่ะ
แล้ววันนี้
ตามตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ก่อนจะมาเกาหลีด้วยค่ะติดตาม
อื
อ๋อ
มานานมาก
โอ้
น่ารัก
ใช่ค่ะ
ยขอบคุณ
ที่สุดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ เก่งอยู่แล้วเราทำได้
ค่ะพี่จูนแล้วก็พี่เปิ้ลจะกลับแล้วนะคะแล้วยังไงก็ฝากช่องกับ
จ้ะ
FC ของทางช่องโซหน่อย
อ๋
อ๋อได้เลยค่ะ
นะ
อ
ขอบคุณมากค่ะพี่ชาวจ๋าก็
ค่ะ
ฝากเพจแม่จูนขายส่งมาด้วยนะคะเพราะเริ่มมาทำธุรกิจขายสินค้าเกาหลีทุกสิ่งอย่างในเกาหลีที่เพจแม่จูนขายส่งค่ะ
ขอบ
เราจะเอาไอ้ลูกพับไปขายไหม
มาก
เออ
อร่อยนะคะ
แล้วก็ฝากช่องพี่เปิ้ลนาครนะครับแล้วก็ออกัสออก้าออกูดอเกรสด้วยการถ้าติดตามความครอบครัวของเรานะจ๊ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
아이고 잘하네.
เค้กคือ <laughs> อายเราเอาเค้กมาให้ขอบคุณอายเราอยู่ยังคำซ้ำนี่ดา
เกาหลี
เออ
기도
อ่า
เกาหลีอยู่เกาหลี
โอเคขอให้อยู่เกาหลีใช
ไม่กลัวและไปเที่ยวดีๆนะ
่ แล้วจะอยู่อธิษฐานขอให้อยู่เกาหลี ยังมีความสุข บ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้ ให้เก็บแต่สิ่งดีๆ กลับไปที่เมืองไทยเด้อ โอเค
โอ้
ผู้ ว้า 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 โอเคแล้วก็ขอบ หาเฮ็ดจังซี่โค้งลงไปสวยๆคำซ้ำนี่ดาโค้งแบบนี้โอเคจ้าตอนซอตัดคลิปนี้อยู่นะคะซอก็ถามน้องว่าไม่ตกใจเหรอพี่เขาดึงอันนั้นมาเสียงดังปังๆนะ น้องซอเลยว่าเป็นภาษาอีสานว่าเสียงตาเบิ่งอยู่เห็นเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นจับมาเพิ่นสิดึงว่าซั่นก็เลยตั้งหลักทันเลยบ่ตกใจถ้าแปลเป็นภาษากลางนะคะน้องนะคะมีการชำเลืองด้วยหางตาค่ะและก็แอบเห็นนะคะว่าพี่ปังยิ้มจะดึงอะไรสักอย่างมันต้องเสียงดังแน่นอนน้องก็เลยไม่ตกใจค่ะสามหนุ่มเขาก็ทานข้าวเช้าพร้อมกันนะคะ เป็นอาหารมื้อแรกค่ะน้ำตาจะไหลค่ะทุกคนคือเป็นอาหารมื้อแรกที่ได้ทานกับพี่ๆทั้งสองคนนะคะก็ทานกับข้าวกันปกติธรรมดาค่ะเอาอย่างมาฝากเอ้ย เออ น้องใคร
ป้อมไหมหนาว
했어요 แม่เอาอย่างมาฝากเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> เดี๋ยวมาดูของฝากจากบ้านนะคะ แม่ร้อยเอาอะไรมาฝาก สงสัยสิลูกมืออื่นพุ่นดอกนี่เบิ่งทรงนี่
ฮะ อะไรก่อน
ทรงโดนเว้ย เริ่มแล้วดินี่นะ
เอาเรื่องวันนี้
เอาแล้ว เออ บอก FC นะแม่เอาอย่างมาฝากเอ้ย ไหนมาดูสิ ของฝากจากเมืองไทย พริกป่นนะคะนี่แม่ร้อยซื้อพริกป่นมาฝาก แม่ร้อยถามว่าเอาอะไรบ้างซอก็เลยบอกว่าเอาแต่พริกป่นแม่ร้อยก็เลยไปซื้อมาให้ค่ะ กับพ่อบรรทม ซอไม่มีพริกป่นไม่ใช่ไม่มีดี <laughs> มีแต่ว่าต้องไปซื้อเขาที่ตลาดค่ะ แล้วมันก็แพงมาก มันก็แพง แล้วก็ใช้ทำอาหารในร้านเยอะมาก เพราะว่าเมนูต้มไก่เวลามีพี่ๆน้องๆมากินต้มไก่นะคะ อยากกินแจ่วจ้ะแจ่วพริกป่นกินกับไก่ต้มอะนะ เพิ่นมักกินจ้ะแบบลูกค้าชอบซอก็เลยใช้พริกป่นเยอะนะคะ แม่ร้อยก็เลยเอามาฝากแล้วก็อันนี้มาไว้ตำส้มตำค่ะ ค่ะที่น้องหิ้วมาให้นะคะ นี่ก็เป็นกระเป๋าเดินทางอันใบเล็กๆค่ะ น่าจะเป็นไซส์เล็กสุดนะคะ เอาเสื้อผ้ามาชุดเดียวค่ะซอบอกว่าเอาเสื้อผ้ามาแค่ชุดเดียวพอนะคะ เพราะว่ามาใส่กับพี่ชินค่ะ พี่ชินมีเสื้อผ้าเยอะนะคะ ค่ะมีพี่ติ๊กนะคะ ส่งเสื้อผ้ามาให้ใส่เยอะเลยพี่ติ๊กขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ติ๊ก
ค่ะ พี่ชินก็เลยได้เอาเสื้อผ้านะคะ แบ่งให้น้องใส่ด้วยค่ะ น้องก็เลยเอามาแค่ชุด2ชุดเองนะคะ แล้วที่เหลือในกระเป๋าก็เป็นพริกแห้งพริกแห้งหมดเลยพริกแห้งจากนะคะ แล้วก็วันนี้จะพาน้องมานั่งตอบ Q&A นะคะ ว่าทำไมถึงไม่ทำ YouTube ต่อนะคะ เรื่องมันยาวมากนะคะ มีคนถามเข้ามาเยอะนะคะซอตอบใต้คอมเมนต์คงจะแบบเข้าใจได้ยากอะเนาะมันเรื่องมันยาว วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเลยค่ะสำหรับน้องๆพี่ๆนะคะ ที่อยากจะทำ YouTube นะคะ การเล่าวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ด้วยนะ ประโยชน์กับคนที่กำลังจะเริ่มทำ YouTube นะคะเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวซอจะเป็นคนเล่าก่อนเลยแล้วกันนะคะ คือ น้องนะคะทำช่อง YouTube ขึ้นมาใช่ไหม พอเราก็ให้น้องทำช่อง YouTube เข้ามาเนาะเพื่อที่จะมีรายได้นะคะ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะคะ ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยโดยที่แบบไม่ต้องไปทำงานที่อื่นนะคะ ขยันทำ YouTube เนาะแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ พอทำไปแล้วนะคะ รายได้ก็เข้ามาค่ะทุกคนมีโฆษณาเข้ามานะคะ แต่ช่วงที่มีโฆษณาเข้ามานะคะ มันก็ยังรับเงินไม่ได้นะคะ ทุกคนมันต้องรอ PIN code ก่อนค่ะ การที่เราจะผ่านการสร้างรายได้นะคะ คือมันผ่านแล้วก็จริงสร้างรายได้ได้ โฆษณาเข้า แต่ถ้า YouTube ยังไม่ส่ง PIN code มาให้เรานะคะ เราก็ยังไม่สามารถที่จะนำเงินจากในช่อง YouTube นะคะเอาออกมาใช้ได้ค่ะ และน้องนะคะก็คือพอรายได้เข้ามาปุ๊บ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงรอ PIN code ค่ะ PIN code ก็นางก็กรอกหมายเลขธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ PIN code ก็กำลังเดินทางมาค่ะทุกคนใกล้จะมาถึงหนองคายแล้วเดินทางมาจากต่างประเทศเลยนะคะ ก็กำลังจะมาถึงที่หมู่บ้านเราค่ะ คนนี้นะคะก็เกิดการเปลี่ยนใจตอนแรกกรอกบัญชีธนาคารอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะทำไมเธอถึงเปลี่ยนใจคะแม่พูดใช่ไหม แม่ร้อยใช่ไหม แม่ร้อยพูดว่าอะไรอะ PIN code กำลังเดินทางมานะคะทุกคน
อะไร
เธอไปเปลี่ยนหมายเลขบัญชีธนาคารใช่ไหม
ใช่
โอเคอะพี่เล่าดีกว่าพี่เล่าเร็วกว่านะคะน้องต้องรอประมาณ ใช่ครับครับ <laughs> มันช้าไปหน่อยเดี๋ยวซอพูดแล้วกันค่ะ ก็คือ PIN code กำลังเดินทางมาแบบนี้ค่ะ ใส่บัญชีธนาคารของตัวเองไปแล้วคราวนี้แม่ร้อยนะคะที่หนองคายพูดขึ้นมาแม่ร้อยไม่มีความรู้เรื่องการทำ YouTube เลยนะคะก็ว่าลูกทำไมไม่เปลี่ยนหมายเลขธนาคาร เดี๋ยวเอาไปใส่หมายเลขตัวเองเดี๋ยวจะเก็บเงินไม่อยู่นะคะแม่บอกแบบนี้ค่ะบอกลูกไว้แบบนี้คนนี้ก็ โอเคก็ได้นะคะโอเคจะเปลี่ยนเป็นธนาคารของคุณพ่อแทนนะคะเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยเก็บเงินอยู่นะคะแม่นั่นแหละค่ะคราวนี้ PIN code ก็กำลังเดินทางมาแบบนี้ค่ะทุกคนคนนี้ไปฟังแม่ร้อยพูดแล้วเกิดการเปลี่ยนบัญชีขึ้นมาค่ะใช้บัญชีของพ่อบรรทมหรือแม่ร้อยวันนั้น เอาของใคร
ของแม่ของแม่
เอาของแม่ใช้บัญชีของแม่ร้อยนะคะเปลี่ยนบัญชีอยู่พินมันก็เดินทางมาแบบนี้กำลังจะมาถึงเราพอมันมาถึงเราเสร็จปุ๊บได้รับพินแล้วนะคะดีใจมากอ้าวคราวนี้ กำลังจะกรอกรหัสพินนะคะทุกคนทำยังไงล่ะมันกรอกแล้วมันใส่ไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าระบบ YouTube อ่ะ มันจับได้ว่าอะไรอ่ะคือเราส่ง PIN code ไปแล้วคนนี้อยู่เปลี่ยนหมายเลขธนาคารคือมันก็เลยจับเลยว่าคนนี้เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า คุณมาเปลี่ยนหมายเลขธนาคารขณะที่ PIN code กำลังจะเดินทางมาหาคุณเนี่ยนะนั่นแหละค่ะมันอย่าไปทำอะไรแบบนี้นะคะทุกคนตั้งแล้วตั้งเลยนะคะตั้งแล้วตั้งเลยถ้าเราจะแก้เราควรจะรอ PIN code คือจังหวะมันพอดีค่ะทุกคนจังหวะนี้มันได้พอดีเลยค่ะ PIN code เข้ามาพอดีแล้วเรามาเปลี่ยนหมายเลขธนาคารนะคะนั่นแหละ คอมพิวเตอร์ทางระบบของ YouTube เขาก็เลยคิดว่าคนนี้เป็นมิจฉาชีพนะคะเขาก็เลยไม่ ใส่ PIN code เข้าไปมันก็บล็อกนะคะใส่ไม่ถูกไม่ได้เลยค่ะก็คือ PIN code ตัวนี้ก็คือใช้ไม่ได้เลยค่ะคราวนี้จะยื่น เขาเรียกยื่นเรื่องขอ PIN code ใหม่ขอเรื่องใหม่ติดต่อไปที่ YouTube นะคะติดต่อไม่ได้ใช่ไหมไม่มีคนตอบเนาะ
อืมยังไม่ได้ยังไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะทุกคนติดต่อก็ไม่ได้นะคะส่งเมลไปอ่านไหมก็ไม่ตอบเนาะ ตอบไหม
ไม่ยังไม่ได้อ่านทำไม่ได้เลยที่เกี่ยวกับไอของช่อง YouTube
โอ้ทำก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ค่ะทุกคนทำไม่ได้เลยค่ะแตะไม่ได้เลย
อืม
นะคะส่งเรื่องไปติดต่อหาเขามันก็ติดต่อไม่ได้ค่ะเราก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรคราวนี้ เกิดการหมดกำลังใจนะคะก็คือทำคลิปไปเราก็หวังรายได้ใช่ไหมคะทุกคนแต่คราวนี้ ทำไปทำไป PIN code ก็ใส่ไม่ได้จะขอ PIN ตัวใหม่ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ไม่ได้คือมันไม่สามารถที่จะเอาเงินออกมาใช้ได้เลยนะคะ เกิดการหมดกำลังใจค่ะก็เลย ไม่รู้จะทำไปทำไมก็เลยหยุดทำไปก่อนนะคะก็เลยหยุดทำตั้งแต่ตอนนู้นเป็นต้นมานะคะทุกคนนั่นเลยค่ะและถามว่าจะกลับมาทำอีกไหมซอก็ยังอยากให้น้องกลับมาทำอีกนะคะจริงๆนะคะก็คือมันเป็นวัยใสๆของเขานะคะเขาทำเนี่ยมันก็มีเสน่ห์ของเขามันก็จะมีแบบวัยรุ่นราวคราวเดียวเขามาดูเขาอะไรเงี้ยพี่ก็อยากให้ทำเหมือนกันนะคะแล้วก็คลิปที่เขาทำก็น่ารักดีนะคะทุกคนก็เพลิดเพลินดีซอก็ชอบดูค่ะจริงๆนะคะแต่คราวนี้ น้องเนี่ย มี จุดอ่อนอยู่จุดหนึ่งนะคะคือหัวใจนะคะยังไม่แกร่งพอค่ะบางทีนะคะ เจอคอมเมนต์ไม่ดีมาเจอแรกๆก็แบบโอเคอึบฮึบได้แต่พอเจอบ่อยๆเข้าน่ะ บางทีก็เป๋ค่ะแบบไม่อยากทำแบบอายแบบไม่มั่นใจในตัวเองเสียความมั่นใจคือแบบอยู่เงี้ยค่ะแบบ อย่างเงี้ยเลยมันไม่คือไม่เหมือนกับซอค่ะซอคือเจอมาซอก็แบบ ซอก็พยายามแบบอันนี้ได้อะไรเงี้ยแต่น้องเหมือนแอบยิ้มน้องแบบยังเด็กอยู่ค่ะตอนอายุ25ค่ะทุกคนคือ ยังไม่ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนเราเนาะยังไม่ผ่านความรู้สึกยังไม่เจออะไรมาแบบนี้ค่ะคือการรับตรงนี้ได้มันยังน้อยอยู่อะไรเงี้ยซอก็เริ่มทำ YouTube ตอนอายุ30นะคะตอนอายุ30อะไรเงี้ยซอก็ตั้งหลักมาดีแล้วอะไรเงี้ยแต่น้องยังเด็กอยู่ค่ะนั่นแหละแล้วก็พอเจอคอมเมนต์บางทีก็อาจมีเป๋ด้วยนะคะทุกคนแบบไม่กล้าถ่ายคลิปอะไรเงี้ยก็มีค่ะแต่ถ้ามีเพื่อนอยู่ด้วยหรือว่ามีพี่อยู่ด้วยก็โอเคกล้าอยู่เพราะว่ามีกำลังใจที่ดีแต่ถ้าบางทีถ่ายคนเดียวก็อุ๊ยอายเขินอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ นี่คือจุดอ่อนของเขานะคะนั่นแหละแล้วก็ถามว่าจะกลับมาทำ YouTube อีกรอบไหม จะกลับมาไหมคะ
กลับมาทำครับน่าจะเป็นช่วงที่ตอนที่กลับไปอยู่ไทย
พู ด
ต้นปีหน้า
เธอพูดแล้วเธอต้องทำไม่ได้นะถ้าไม่แน่ใจต้องบอกว่าไม่แน่ใจนะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคนะ
ทำครับ
ค่ะโอเคก็พยายามเชียร์ค่ะจริงๆมีอะไรโทรมาหาพี่ได้นะคะพี่ให้กำลังใจสุดยอดเลยนะคะคือให้กำลังใจสุดๆไปเลยค่ะนะคะโอเคก็เดี๋ยวกลับไปไทยใช่ไหมคะเดี๋ยวจะไปดูโทรศัพท์น้องก่อนโทรศัพท์ก็พังได้มั้งเดี๋ยวจะไปส่งไปซ่อมให้ค่ะเดี๋ยวไปดูให้ก่อน อุปสรรคเยอะนะเนี่ย นะคะเดี๋ยวไปดูโทรศัพท์ให้ก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเคลียร์กับเจ้าหน้าที่ด้วยแบบว่าคุยกันว่าเราสามารถจะทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับพินโค้ดนะคะช่องเดิมจะได้ทำงานได้ปกตินะคะแล้วก็สร้างรายได้ได้ปกติเดี๋ยวกลับไปไทยเนาะเพราะว่าเครื่องเก่ามันอยู่ที่เมืองไทยค่ะทุกคนเครื่องที่แบบเหมือน login กับ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน sync อ่ะซออธิบายไม่ถูกแต่ซอเข้าใจนะคะนั่นแหละค่ะมันอยู่ที่เมืองไทยนั่นแหละค่ะ จบแล้วประมาณนี้เลยค่ะทุกคนนั่นแหละก็วันนี้มาตอบเรื่องนี้นะคะนั่นแหละมันยาวมากนะคะเรียบร้อยค่ะทุกคนสำหรับรายละเอียดมาตอบคำถามของน้องวันนี้นะคะค่ะก็วันนี้ก็จะมาขอตัวล่ำลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เราก็จะไปสู่คลิปไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวกันเดี๋ยวเราจะไปเจอคลิปพาน้องเสือไปเที่ยวข้างนอกนะคะมาเกาหลีก็ต้องได้เที่ยวเนาะต้องได้ไปดูว่าบ้านเมืองเขาอยู่ยังไงนะคะอาหารการกินเขาอยู่ยังไงนะคะค่ะมาอยู่2 เดือนต้องได้สัมผัสนะคะยังไงก็ฝากพี่ป้าน้าอาด้วยนะคะฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็น้องๆพี่ๆด้วยน้องๆเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ซอขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ